ให้เราเห็นว่า วันนี้เราทำใจเราได้ ความห่วงความทุกข์ความกังวลอยู่ที่บ้าน มีภาระมากมายวันนี้เราตัดสินทิ้งไปหมด เหมือนกับเราล้างภาชนะที่เปื้อนออก เกลี้ยงเหลือแต่ภาชนะทอง อย่างเดียวจะรองรับเอาแต่ความสุขกายสบายใจนึกสิ่งใดแล้วก็รู้สึกนึกอะไรมันก็สบายใจ อันนี้แหละ คนเราที่จะได้รับความสุขชีวิตจริงๆก็คือ ถูกต้องที่ที่ใจของเราคิดนึก ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนความคิดนึก ในปีนี้ ความคิดนึกเก่าๆคืออะไร ความคิดนึกเก่าๆบางทีเราก็คิดผิดๆมีอคติกับตัวเองมีอคติต่อเพื่อนพี่น้อง มีอคติต่อสังคม คือมีอคติต่อสิ่งแวดล้อมคือเรียกว่าใจเรามัน ไม่วางเป็นกลางมองอะไรก็ไม่ถูกใจ มองอะไรก็ไม่เข้าใจ เมื่อใจอย่างนี้จะเอาสุขที่ไหนได้ไปที่ไหนก็มีแต่ความทุกข์ เราก็ทิ้งทิ้งสิ่งนั้นไป ทำลายทิ้งอารมณ์เก่าคือเรียกว่าของเก่าไม่เอามาใหม่แล้ว ต่อไปนี้เราจะมองโลกอย่างมีเมตตา จะมองโลกอย่างจิตว่างจะมองโลกอย่างสบายใจว่าทุกคนเราเกิดมาด้วยอำนาจของกรรม ถ้าใครทำกายวาจาใจเขามีศีลธรรมเขาก็เป็นคนไม่วุ่นวายกับใคร เขาก็เป็นคนมีความสุขสงบ แต่คนเราถ้ามีกรรมทำกายวาจาใจไม่ดีเขาก็วุ่นวายในตัวเขา เขาก็พาคนอื่นวุ่นวาย เราก็สงสารว่าเขามีกรรม เขามีกรรมเป็นของตนหนีไม่พ้น เพราะกรรมนั้นให้ผลแก่เขา เพราะเขาไม่ได้สร้างกรรมดี เขาจึงต้องทำให้เขาทุกข์ร้อนอยู่ตลอดเวลา เมื่อเรามองโลกในแง่ดีว่ามันเป็นเรื่องของกรรม มันเป็นเรื่องของการกระทำของบุคคลที่เข้าไม่ถึงพระรัตนตรัย เข้าไม่ถึงในการปฏิบัติธรรม เขาก็จะวุ่นวายใจเขาอยู่ทุกทุกเมื่อเชื่อวัน เช่นคนมีความโกรธ เขาไม่เคยแผ่เมตตาให้ใคร คนมีความอิจฉาริษยา เขาก็ไม่เคยคิดว่าคนอื่นต้องการความสุข เขาไม่ได้มองหัวใจคนอื่นว่าทุกคนก็ต้องการได้รับความสุข แล้วเราไปอิจฉาเขาทำไม ไปนินทาให้ร้ายเขาทำไม ทุกคนต้องการมาอยู่ดีกินดีมีความสุข ต้องการให้ทุกคนรักเรา ต้องการให้ทุกคนสรรเสริญเรา ไม่มีความปรารถนาทุกข์เลยสักคนเดียว แต่เมื่อเราต้องการจะได้พรสิ่งนี้เราก็ต้องทำใจเรา ให้มีเมตตากับทุกคน ที่เราพบเห็น เป็นนั้นว่าเราก็ได้ได้แผ่เมตตาได้ชนะใจตัวเอง ตัดความโลภ ตัดความพยาบาท ตัดความตนี ตัดความ อึดอัดขัดเคือง เขาเรียกว่าละ ปล่อยวาง ตัวตนไปได้ ก็ทำให้เรามีความสุขขึ้นมาแทน แต่ถ้าเราปล่อยอะไรไม่ได้วางอะไรไม่ได้มองอะไรก็ขวางไปหมดทุกอย่าง คนนั้นก็ทำไม่ถูก พูดไม่ถูกหู ทำไม่ถูกใจอะไรอย่างนี้ ก็นี่เนี่ย คือเรามีทุกข์ในใจเรา เราก็จะได้ อะไรขึ้นมาในเมื่อปีใหม่ก็เป็นอย่างนี้ ปีเก่าก็เป็นอย่างนี้ ใจเราไม่เคยเข้าถึงธรรม ฉะนั้นอย่างที่พระท่านบอกอุบายแค่นี้นิดเดียวเท่านี้ อุบายแค่ลมหายใจเนี่ย หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ อยากได้โชคดีภาวนาไว้ อยากได้ความสวัสดีภาวนาไว้ อยากมีความสุขภาวนาไว้ พอใจดีทุกสิ่งทุกอย่างก็พามาหาคนดีเอง ถ้าคนใจไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่างก็พามาหาคนใจไม่ดี สิ่งทุกอย่างมันมาจากใจดึงดูด ใจคนเราเนี่ยเหมือนแม่เหล็ก ถ้าใจของเราดีเนี่ยก็ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีมา ใช่ไหมสมมติอย่างบ้านเราเนี่ย ชอบธรรมะธรรมโม สามีก็ชอบธรรมะ ภรรยาก็ชอบธรรมะ มีแต่พวกนักธรรมะเข้ามาคุย ถ้าสามีภรรยาชอบเล่นไพ่ ก็ชักชวนแต่นักการพนันเข้าบ้าน แม่เหล็ก ถ้าสามีภรรยาชอบกินเหล้า ชอบมีเรื่องราว ทุกสิ่งทุกอย่างก็นำเข้าบ้านเรา ใจเรานี่เหมือนแม่เหล็ก มันจะดูด ถ้าแม่เหล็กดีมันก็ดูดแต่สิ่งที่ดี ที่คนใช้แม่เหล็กให้ดี ถ้าใจไม่ดีก็ไปดูดไอ้สิ่งที่ไม่ดี ฉะนั้นตัวเราใจเราเนี่ย มีสิ่งที่รองรับของดีอยู่แล้ว ขอให้เราพยายามทำเถอะ สวดมนต์ภาวนาให้พรกันที่ที่ดี ใครจะเป็นผู้ให้เราดีบ้าง แค่เราอยู่กันสองคน สามีก็อยู่ภรรยา เราขออะไรกันดีวันนี้เราขออะไรกันดี ภรรยาเป็นคน บ่นจู้จี้ ขี้บ่นตลอดปี ตลอดปีไม่บ่นมาตลอดเลยไม่เคยหยุดบ่นเลย สามีก็ไม่รับผิดชอบ เจ้าชู้ขี้เหล้าเมายา ภรรยาก็ต้องบ่น แล้วเราจะเอาพรไหม เอาแล้วเราว่า ชีวิตครอบครัวเรานี่ไม่มีความสงบสุขเลยตลอดปีมาเนี่ยมีแต่ปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน เราจะเอาพรอะไรมาเนาะปีใหม่เนี่ยให้มีความสุขกับเขาบ้าง บ้านอื่นเมืองอื่นรู้สึกเขาสุขสงบเหลือเกินแต่เราทำไม อุตส่าห์ฉลองปีใหม่จนหมดเงินเดือนแล้วก็ยังไม่ไม่ได้รับปีใหม่สักที ก็ยังมีปัญหาทะเลาะกันทุกปี จะขอพรที่ไหนดี เราต้องขอพรซึ่งกันและกันว่า เธอจะให้พรอะไรฉันบ้าง ขอสามี เธอมีพรอะไรดีๆให้ฉันบ้างฉันขอพรเธอ ภรรยาขอสามีสามีขอภรรยาเอานะ ปีนี้เราจะให้ ให้ไอ้สิ่งที่ไม่ดีนี่หมดไปจากเราเราจะให้แต่สิ่งที่ดีของเธอ ปีนี้ฉันจะไม่กินเหล้าแล้ว ปีนี้ฉันจะไม่เมาแล้ว จะไม่เล่นการพนันจะไม่เจ้าชู้จะกลับบ้านตามตรงตามเวลา จะเข้าใจในครอบครัวให้ดี จะศึกษาครอบครัวให้ดีกว่าเดิม จะพยายามเอาใจเขาใส่ใจเราจะพยายามแก้ปัญหาครอบครัวให้ตกก่อน ฉันจะให้พรสิ่งนี้ก็ถือว่าฉันจะไม่ทำอีกแล้ว ภรรยาก็สาธุได้พรอันประเสริฐจากสามีว่าสามีจะเป็นคนที่ เข้าใจปัญหาในครอบครัว แล้วเธอล่ะ ที่ฉันไม่อยากเข้าบ้านเพราะอะไรเพราะเธอทำใจไม่พร้อม จูจี้ขี้บ่นเจ้าอารมณ์เหลือเกิน มันไม่เหมือนเมื่อตอนสมัยก่อนนี่ อีสมัยไม่เจอกันครั้งแรกโอ้โหมันหวานเหลือเกิน อีตอนนี้เธอไม่ไม่เป็นอย่างเหมือนเก่าเลย กลายเป็นคนละคนเมื่อตอนเป็นสาวมันอย่างหนึ่งเมื่อตอนแต่งงานมันอีกอย่างหนึ่ง ฉันจึงได้เบื่อบ้านอยากจะออกไปนอกบ้าน ฉันก็ขอให้เธอเป็นคนมีเมตตาต่อครอบครัว ไม่โกรธไม่จู้จี้ขี้บ่นได้ไหม ถ้ามีอะไรก็ หยุดไว้ช่างไว้หรือหยุด ตื้ออภัยให้ให้กันได้ คือไม่ได้เอาลมเข้าใส่กันอย่างเดียว ถ้าภรรยายอมได้นะ สามีก็กลับใจได้ สามียอมได้ภรรยากลับใจได้คนเราจริงๆมันอยู่กันด้วยความข้อบกพร่อง ความไม่เข้าใจซึ่งกันและความข้อบกพร่องต่างคนต่างไม่มีดี ที่จะมาดึงดูดให้การศรัทธา ก็เลยต่างคนต่างทำประชดกันอยู่ด้วยทิฏฐิมานะ ครอบครัวจึงลาวลานเพราะขาดศีลธรรม จริงๆสามีเข้าวัดภรรยาเข้าวัดได้ปัญหาก็จบ จะมาทะเลาะกันยากอย่างไงในเมื่อเราเข้ามารู้ใจตัวเองก็เกิดความละอายใจว่า เอ๊ะเราจะมาทะเลาะกันทำไม เราจะได้อะไรนะเมื่อเรามาโกรธกันก็ต้องอยู่ด้วยกันต้องพึ่งพาอาศัยกันตลอดไปแต่เราทำใจไม่ได้ เราจะพบความสุขได้อย่างไร ภรรยาก็มีพรให้สามี สามีก็มีพรอันประเสริฐให้ภรรยา พ่อแม่ก็มีพรอันประเสริฐให้ลูก ก็บอกว่าฉัน ชีวิตนี้เราทั้งสองคนเนี่ยสร้างฐานะสร้างครอบครัวหวังให้ลูกในมีกินมีใช้ มีดีมีเด่นมีหน้ามีตาเท่าเทียมคนอื่น พรในใจของพ่อแม่อุทิศให้แก่ลูกทุกเวลาเลยไม่เคยคิดใจลูกไปตกต่ำเลย ขอให้ปีนี้ลูกจงเข้าใจพ่อแม่ในความรักของพ่อแม่อันบริสุทธิ์มีแต่เมตตาต่อลูก ถ้าลูกจะทำอะไรก็ขอให้นึกถึงพ่อแม่บ้าง คิดถึงพ่อแม่บ้าง ก็จะยังคิดได้ ถ้าพ่อแม่ได้ให้พรความจริงใจต่อลูกด้วยความเมตตา ลูกก็มีสิ่งที่ดีให้พ่อแม่ได้ ครอบครัวก็จะจบด้วยการไม่มีปัญหา ความเป็นจริงคนเรานะแก้ปัญหาหัวใจเนี่ยแก้ยากนะ แก้ปัญหาอื่นนะแก้ง่าย แต่แก้ปัญหาความคิดนึกเนี่ยแก้ยากแก้ทำให้ใจดีเนี่ยแก้ยาก คนเราโดยมากทำใจยาก แต่สิ่งที่ยังมันจะมาฝึกมาทำเนี่ยเราต้องเข้าถึง เข้าถึงสมาธิ เข้าถึงปัญญาเข้าถึงความรู้ของเรา พยายามฝึกพยายามฝนไปนะเข้าพอใจเราสงบเลยเราก็คิดได้ ถ้าใจเรายังไม่สงบเราคิดอะไรไม่ได้นะ มันไม่เกิดปัญญาไม่เกิดสติไม่เคยยั้งห้ามใจเราได้ อารมณ์โกรธเนี่ยชั่ววูบเดียวเราทำไปแล้ว แต่ถ้าเรามาสวดมนต์มาภาวนาทำใจอยู่เรื่อยๆเนี่ยพุทโธอยู่เรื่อยเนี่ย อารมณ์ชั่ววูบเนี่ยมันจะน้อยลง มันจะยังคิดได้